มาอัปเดตรถกระบะนะคะแบรนด์ Ford Ranger นะคะ มาให้พี่ๆได้รับชมทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะคะ มีให้เลือกหลากหลายรุ่นหลากหลายคันมากๆนะคะ มาเริ่มกันที่คันแรกเลยนะคันแรกนี้จะเป็นในส่วนของ Ford Ranger เครื่องยนต์ 2.0 XL Plus นะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่เพียงแค่ 73,000 โล ได้รถปี 2022 มาในลำสีเทานะคะ สีเทาสวยๆ แบบนี้เลยนะ เป็น Open Cab นะคะ แคปเปิดได้ตัวสูงนะคะสำหรับภายในมาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction หน้าจอสัมผัสทัชสกรีนมีมาให้ แอร์เป็นแอร์ปรับออโต้เกียร์ธรรมดานะได้ในส่วนของเบาะผ้านะคะเบาะผ้าเลย คันนี้ปี 2022 นะคะแม็กไลเนอร์สวยๆ ด้านหลังไม่มีช้ำนะแม็กไลเนอร์ด้านหลังไม่มีช้ำเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เครื่องยนต์ 2.0 XL Plus นะคะพี่ๆ รถปี 2022 นะคะ 425 นะ 425 เท่านั้นนะคะ ค่างวดผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 8,000 บาทนะตกผ่อนอยู่เพียงแค่ 8,000 บาทนะคะสำหรับคันที่2นะคะ คันที่ 2 นี้จะเป็นเครื่องยนต์ XL Plus เช่นเดียวกันนะคะ เลขไมล์อยู่เพียงแค่ 27,000 โล คันนี้ได้รถปี 2022 มาในลำสีดำนะ เป็น Open Cab นะคะ ลำสีดำเป็นแคปเปิดได้ ตัวสูงเลยเกียร์ธรรมดา นะสำหรับคันนี้พาราอยู่ที่ 435 นะ 435 ตกผ่อนอยู่ที่ 8,000 กว่าบาทต่อเดือนนะ ภายในนะคะ จะเหมือนกับคันเมื่อสักครู่เลยนะ จะเหมือนคันกับเมื่อสักครู่เลยนะคะ พี่ๆ ได้ในส่วนของเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะ ภายในได้ในส่วนของเบาะผ้าเช่นเดียวกันค่ะพี่ๆ แม็กไลเนอร์ด้านหลังไม่มีช้ำนะคะ ไม่มีรอยเจาะเลยนะคะ เป็นตัวสูงที่บอกว่าสวยนะคะ แล้วก็สูงมากนะคะนี่สวยๆเลย มาในลำสีดำนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ปี 2022 พารา 435 ตกผ่อนอยู่เพียงแค่ 8,000 กว่าบาทต่อเดือนจ้ะนะลำที่ 3 นะคะ ได้เป็นสีเทา คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ 2.0 XLS นะคะ เลขไมล์อยู่เพียงแค่ 48,000 โลนะ 48,000 โล ได้รถปี 2023 คันนี้ได้เป็น 4 ประตูนะคะ เกียร์ออโต้นะ ใครหาเกียร์ออโต้อยู่นะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ภายในนะคะ ภายในได้ในส่วนของพวงมาลัย multifunction นะคะ ปุ่มแอร์ปรับออโต้เกียร์ออโต้นะคะ แอร์ปรับออโต้เกียร์ออโต้สำหรับคันนี้ได้เป็นในส่วนของเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าหน้าจอทัชสกรีนแบบแนวตั้งตามแบบฉบับของ Ford นะคะ เบาะด้านหลังนะคะ ก็สามารถนั่งได้สบายๆเลยนะคะแม็กไลเนอร์ด้านหลังไม่มีช้ำนะคะ เนียนกริบเลยนะคะแม็กไลเนอร์ด้านหลังไม่มีช้ำนะคะสำหรับคันนี้ได้รถปี 2023 เลขไมล์น้อยมากๆนะที่สำคัญนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ได้เป็น 4 ประตูยกสูงด้วยนะคะคันนี้ตกผ่อนอยู่ที่ 12,000 นะคันนี้ค่างวดตกผ่อนอยู่ที่ 13,000 บาท นะคะ และคันสุดท้ายนะคะ คันนี้มาในลำสีขาว ได้เครื่องยนต์ 2.0 XL Plus นะคะ เลขไมล์อยู่เพียงแค่ 52,000 โลเท่านั้น ได้รถปี 2020 นะ ได้รถปี 2020 ค่ะ พี่พาราอยู่ที่ 345 นะคะ 345 สำหรับ Ford Ranger นะ ภายในได้ในส่วนของพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หน้าจอเป็นวิทยุนะคะ แอร์ปรับออโต้ เกียร์ธรรมดา นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาได้เป็นในส่วนของเบาะผ้าเดิมโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เป็น Open Cab เช่นเดียวกันนะคะ พาราเปิดอยู่ 345 ตกผ่อนอยู่ที่ 6,000 ปลายปลาย 7,000 นะ 345 ตกผ่อนอยู่ที่ประมาณตีเป็นเลขกลมๆ 7,000 นะคะพี่ๆ ได้รถปี 2020 ด้วยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ชื่นชอบในส่วนของแบรนด์กระบะนะคะ ของกระบะแบรนด์ Ford นะคะ สายด่วนหาสุได้ที่เบอร์ 093 194 0188 ได้เลยค่ะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 7,000 บาทนะคะสนใจรีบทักหาสุเข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ